สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้า คุณยายให้ลูกมาเปลี่ยนผ้าอ้อมแต่เช้านวดหน้าแต่เช้า ด้วยสบู่นาตราเหมือนเดิมนะคะ สบู่คอลลาเจนกีวี ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งอุ้ย สุดยอด แต่ที่หลักๆที่ลูซี่จำได้ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร ที่จำเป็นแล้วก็สำคัญ กีวี ว่านหางจระเข้ น้ำผึ้งนี่แหละ แล้วคอลลาเจน ที่อย่าง ที่ชอบที่สุด ขากล้องไม่มี เอามือคนแทน สบู่จุ่มน้ำ มันก็เลยหักอย่างนี้ ขนาดจุ่ม 3 วันนะคะเนี่ย ยังไม่ละลาย แค่หักเฉยๆ มันก้อนเล็กเนาะ ขนาดทดลองเนาะ พอถูแล้วก็ทำให้เกิดฟอง ขณะว่างตอนคุณยายนอน ปึ๊บ ปึ๊บ ผู้หญิงต้องรักสวยรักงามนะคะ เพราะว่าฝ้ากระมันไม่ปราณีใคร คุณจะสวยหรือไม่สวย รวยหรือไม่เด่น หรือคุณจะรวยขนาดไหน ฝ้ากระก็ไม่เว้นนะคะ อย่าให้มันอยู่กับหน้าคุณนานนะคะเนาะ ลูซี่มีแฟนมีลูกแล้ว ลูซี่ก็รักสวย รักสวยรักงาม ต่อมใต้ตานะคะ ใช้นิ้วกลางเน้นค่ะ รีดเน้นค่ะ ขึ้นมาตรงขมับนะคะ เน้น มันจะลดต่อมใต้ตารอยแยกอย่างดีค่ะ แล้วลดรอยตีนกาที่อยู่ห่างคิ้วเรา ลดใต้ดินใช้น้ำหนักมือนะคะ ไขมันก็จะได้ไป ทิ้งไปเลยไขมัน ไม่ต้องไปเก็บไว้ค่ะ ไขมันไม่ใช่อยู่ แต่ตรงขี้พงขี้โพเด้อค่ะเด้อ อยู่ตามใบหน้าก็มีเด้อค่ะเด้อ รูซี่บ่ได้เสริมดั้งแล้วคนถามว่ารูซี่เสริมดั้งบ่ รูซี่ก็บอกว่าใช่ค่ะเสริมค่ะเสริมด้วยมือ มือรูซี่นี่ล่ะ ค่อยๆเรียกขึ้นไปนะคะ จะใช้น้ำหนักนิ้วกลางนะคะ แต่ก่อนตีนการูซี่ก็ แตกนี้แตกนี้โอ้แตกสามแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็ลดได้ เอาซีกนี้ก่อนนะคะ นี่คือการปั้นคางค่ะ 4 นิ้วรวมเลยคาง รอคางค่ะ จากคางใหญ่คางก็จะแหลม เกือบตก อันนี้ก็ ต่อมน้ำหมากค่ะลดต่อมน้ำหมากนี่คือต่อมน้ำหมากเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นพาเอิ้นก็เลยเอิ้นนำเพิ่น ดันกันไป ดันกันไป เราทำทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็นนะคะถ้ามีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ ทำ วันละครั้งหรือว่าวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็ลูบลงข้างๆลงใต้คาง ช่วยได้นะคะการนวด แล้วทีนี้ใช่ไหมคะ ต่อมใต้ ต่อมตาบน ถุง <laughs> ใต้ตาเขาเรียกไม่ใช่ต่อมเขาเรียกว่าถุงใต้ตาลดถุงใต้ตาและตีนกาอยู่หางคิ้ว อันนี้เขาว่าถุงตาล่าง เรียกก็เรียกบ่ถืออันนี้เขาเรียกว่าถุงตาบนนะคะรีดไปตาม หัวคิ้วเลยค่ะ ผลดีของมันก็คือหนึ่ง เนี่ยรอยเหี่ยวย่นบนหน้าผาก ก็ช่วยได้นะคะ ท่านไหนที่มีสิวเซียนเนาะ เฮานวด สิวเซียนก็จะหลุดกับมือเราไปเลย ไปเทียบตามรูซี่ก็ได้ค่ะ รูซี่เคยนวดสบู่มาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่นวดไป มันจะแห้ง มันจะไม่ชุ่มชื่น นะคะแล้วมันจะทำให้หน้าเราเจ็บ นะคะ แต่พอรูซี่มาใส่สบู่หน้าตาแล้ว ขณะมัน สบู่ไม่มี มีแต่น้ำหน้าเราใช่ไหม แค่เราเอาน้ำใส่นี่มันก็เกิดฟองแล้วค่ะนี่ มันก็ลื่นแล้วนี่ก็เกิดฟองแล้ว เนี่ย ชอบเพราะมันชุ่มชื่นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วรีดตั้งแต่หัวคิ้วขึ้นไป จนถึงหางคิ้วนะคะ รีดขึ้นไปเลยค่ะ พยุงช่วยก็ได้นิ้วอื่นพยุงช่วยแต่อันนี้นิ้วกลาง ถุงตาบนนะคะ ลดถุงตาบนแล้วก็ ทำตาสองชั้นด้วยค่ะ ลูซี่ก็เริ่มมีแล้วนะนี่ตาสองชั้นเนี่ย ทำบ่อยๆทุกวันค่ะ ไม่มีอะไรที่มัน จะสู้ความพยายามของเราได้หรอกค่ะ ทำทุกวัน มันต้องแพ้เราบ้างล่ะเนาะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ทั้งสองด้าน รูซี่ถนัดข้างเดียวก็ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านนะคะ อย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ ทำนี้ทั้งสองด้านนะคะ ทำทุกวัน รูซี่ที่มีเวลาเพราะว่ามาดูคุณยายเนาะ ก็เลยมีเวลานวดเช้าเย็นนะคะ ท่านไหนที่ไม่มีเวลาก็วันละครั้งนะคะ วันละครั้ง แล้วก็ หรือว่าวันเว้นวันก็ได้ค่ะ แต่อยากให้นวดเป็นประจำค่ะ เน้นการนวดเป็นหลักนะคะ ไม่ใช่ว่าล้าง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  ล้างปุ๊บ ผ่านน้ำไป บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ ถ้าใครสนใจสบู่หน้าตากับรูซี่ค่ะ ก็ทักเข้ามานะคะ ช่องสาวรูซี่อีสาน Channel นะคะ ทักเข้ามานะคะ หรือว่าอยากโทรได้ยินเสียง อยากถามว่ามันใช้ดีจั่งซั้นจั่งซี้ มันเป็นจั่งใด อยากถามหยังก็โทรเข้ามาหารูซี่เด้อค่ะ 061 นะคะ 3356921 นะคะ 0613356921 นะคะ ขอบคุณในการรับชมและการติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ทำกิจการใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ได้วันละนิด มีรายได้วันละนิด ไม่เลือกงาน มันก็จะมีรายได้ให้เราทุกๆวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮงๆๆ นะคะ